นักเรียนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคุณครู
ครูอยากให้นักเรียนดูหนังสือควบคู่ไปด้วยนะลูกนะ เพราะว่า ในกล้องอาจจะตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นะครับดูในหนังดูหนังสือแบบฝึกหัดไปควบคู่กันนะครับ นักเรียนครับการแก้โจทย์ปัญหาในของรูปแบบเศษส่วนเหมือนกันครับนักเรียนจะต้องใช้ ปากกาสีเหมือนเดิมในการหาข้อมูลแล้วก็หาคีย์ของของข้อมูล หนังสือแบบฝึกหัดครับลูก อ่ะนักเรียนลองอ่านโจทย์ข้อแรกครูฟังหน่อยได้ไหมครับน้องป ห้า
ทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ใช้เวลาเศษสองส่วนสามชั่วโมงและวิชาวิทยาศาสตร์ใช้เวลาหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ชั่วโมงโดยทำการบ้านทั้งสองวิชาใช้เวลากี่ชั่วโมง
นักเรียนครับคีย์ตัวแรกที่โจทย์ให้มาคือโจทย์ให้อะไรมาครับ ทำอะไรครับ ใช่ครับกอยทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ครับอันนี้คือคีย์ตัวแรกครับอันที่สองครับ อันที่สองครับ
วิชา และวิชาวิทยาศาสตร์ใช้เวลาหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ชั่วโมง
ใช่ครับคีย์ที่สองก็คือใช้ทำวิชาวิทยาศาสตร์ครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ชั่วโมงนักเรียนจำไว้ครับว่าคีย์คำถามไอ้คีย์ของตัวแบบ แบบประโยชน์สัญลักษณ์เนี่ยครับว่าตัวเลขอะไรบ้างแล้วต้องเอาตัวเลขไหนมาใช้มันจะมีตัวเลขโชว์มาให้เราเห็นเลยอย่างง่ายๆหรือเป็นคำพูดที่เป็นบอกหมายถึงตัวเลขนั้นๆได้นะครับ เช่นสองเท่าแบบนี้แปลว่าคูณสอง สามเท่าแปลว่าคูณสามอย่างเงี้ยครับมันคือมันคือคีย์โจทย์ที่เราจะให้ให้เรามาอยู่แล้วถูกต้องไหมครับคราวนี้ครับนักเรียนเมื่อนักเรียนอ่านไปปั๊บเนี่ย คีย์ที่จะแสดง กระบวนการความคิดเช่นการบวกลบคูณหารหรือคูณ บวกลบคูณหารหรือคูณนะครับนักเรียนครับคีย์ของโจทย์ข้อนี้ที่จะแสดงว่าข้อนี้ต้องแสดงวิธีการอย่างไรอยู่ที่คำไหนครับ อยู่ที่คำไหนครับ
ทำการบ้านทั้งสองวิชาใช้เวลากี่ชั่วโมง
อยู่ไหนนะครับ
ทำการบ้านทั้งสองวิชาใช้เวลากี่ชั่วโมง
คีย์ของมันคือการบ้านทั้งสองวิชาใช้เวลากี่ชั่วโมงถูกต้องไหมครับคีย์ของเขาก็คือกอยทำการบ้านทั้งสองวิชาอันนี้คือโจทย์สั่งให้ทำอะไร ถูกต้องครับอะไรคือการบวกครับตัวไหนที่เราบอกเลยว่า เรารู้เลยว่ามันคือการบวกครับอันไหนครับ ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับถูกต้อง นี่แหละครับ คีย์ตัวนี้ครับคือคีย์การบวก ครับ จบไหมฮะ เราได้ข้อมูลครบแล้วหรือยัง เราได้แล้วข้อมูลครบแล้วหรือยังครับ ครบยังครับ ครบแล้ว ครบแล้วครับ นักเรียนครับ เริ่มแสดงวิธีทำครับ วิธีคิดอันเนี้ยครูจะบอกเลยว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นในแนวคิดมันจะทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมว่า ไอ้ตัวนี้เศษส่วนนี้มาบวกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ถูกต้องไหมครับ แต่คราวนี้ครูอยากให้นักเรียนครับ แนวคิดครับครูให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ครูดีกว่า ครูอยากเห็นรูปแบบประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องก่อน นักเรียนจะเขียนยังไงครับ เขียนยังไงครับ สองเลยครับ เศษสอง
สองส่วนสาม
เศษสองส่วนสามครับ
บวก
บวกครับ
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่
แล้วไงต่อครับ
เท่ากับสี่เหลี่ยม
เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง ถูกไหมฮะ นักเรียนครับ นักเรียนเห็นว่ามันมี มีอะไรที่ควรต้องแก้ไขมันก่อนครับ จำนวนอะไรครับ
จำนวนพระ
จำนวนคละ เราต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นอะไรสิก่อนลูก ฮะ ฮะ
หนึ่ง
เป็นเศษเกินครับ ทำอย่างไรครับลูก
สี่คูณหนึ่งบวกหนึ่งครับ
ได้ สี่คูณหนึ่งได้
สี่
บวกหนึ่งเป็น
ห้า
ห้าส่วนอะไรจ๊ะ
ส่วนสี่ครับ
เห็นไหม เอานักเรียนได้รูปแบบประโยคนี้ออกมาถูกต้องไหมฮะ ถูกไหมครับ นั้น นักเรียนครับ เชิญจากคนสวย แผนกล้องให้ไหม แผน จะลงจะไลฟ์ไลฟ์สดด้วยกันไหม <laughs> อันนี้ปากกาน้ำแดง ครบครับผม
ครับโอเคค่ะ
นักเรียนครับ คราวนี้เรียนดูต่อครับ นักเรียนครับ การที่เราจะบวกลบเลขได้ นักเรียนต้องทำอะไรให้เท่ากันก่อนครับ การที่นักเรียนจะบวกฮะ
ส่วนไอ้ถ้ามันไอ้ทำสวนให้มันเท่ากัน
ใช่ ทำส่วนให้มันเท่ากันเสียก่อน นักเรียนคิดว่านักเรียนจะทำส่วนสามกับส่วนสี่ให้เท่ากัน แนวคิดครับ แนวคิด นักเรียนคิดว่าจะทำสามให้เป็นเท่าไหร่ และจะทำสี่ให้เป็นเท่าไหร่ลูก หาอะไรครับ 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 ใช่ จ๋า
เออฉันจะไปหาครูเกตแล้วปสองอัดเท่าไหร่เอ้า
ปสองไม่ทราบเลย
กระจายอยู่
กระจายแล้วครับ หาหอหอ เอ้ย หาอะไรนะ หาคอรนอ เขียนอะไรครับ คอรนอของอะไรครับลูก ของสาม และ สี่คือ คืออะไรครับลูก ก็ใช้สามส่วนสี่ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ ใช้ สองหารสองหารสามได้ หารหารได้ไหม ไม่ได้ใส่สามเหมือนเดิมครับสองหารสี่ได้ไหม ได้ ได้กี่ครั้งครับลูก ท่องไม่สองครับ
สองหนึ่งสองสองสอง
ได้กี่ครั้งครับ ได้สองครั้งครับ แปลว่าสิ้นสุดแล้วนะครับคอรนอ ของสาม และสี่คือ คือใครครับ สองคูณ
สองคูณ
สองคูณสามได้เท่าไหร่ลูก ได้อะไรจ๊ะ
ห้า
ได้ทำไมได้ห้าคูณนะลูกไม่ใช่การบวก สองคูณสองคูณสามได้
หก
ได้
ได้หกครับ
สองคูณสามได้สิบสองเก่งมากครับ นักเรียนครูบอกแล้วนะครับ นักเรียนต้องขีดเขียนจริงๆนะครับ นักเรียนอย่าคิดแล้วตอบคิดแล้วตอบและอย่าเอาการคูณมาเป็นการบวกลูกพลาดไม่รู้ตัว ว่าไงครับคนสวย เดี๋ยวพี่ไปคุยด้วยนะ นะจ๊ะ นักเรียนรู้อยู่แล้วว่านักเรียนต้องเปลี่ยนส่วนให้เป็นส่วน สิบสองใช่ไหมครับ นักเรียนเขียนเลยครับว่า กรอย กรอยนะครับ กรอยทำ การบ้าน วิชา คณิตศาสตร์นะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ใช้เวลา ใช้เวลาเท่าไหร่ลูก ใช้เวลา สองส่วนสามคราวนี้เราต้องเปลี่ยนสามให้เป็นส่วนเท่าไหร่นะนะครับ เราต้องเปลี่ยนสามให้เป็นส่วนเป็นเท่าไหร่นะลูกที่เราหาคอรนอได้เมื่อกี้คือส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วนเท่าไหร่ครับ สิบสองนั้นสามคูณอะไรได้ได้สิบสองลูก
สี่ครับ
สามคูณสี่นั้นก็ เราคูณสี่ล่างแล้วต้องคูณสี่อะไรด้วย
บน
คูณสี่ล่างแล้วต้องคูณสี่บนด้วยครับ เท่ากับครับ ตอนนี้กรอยใช้การเวลาทำการบ้านเนี่ยคณิตศาสตร์เป็นเศษเท่าไหร่ครับ เศษอะไรครับสองคูณสี่ได้
แปด
ได้แปดแปดส่วนอะไรครับลูก
สิบสอง
สิบสองชม เห็นไหมฮะ เมื่อนักเรียนทำสิ่งนี้เสร็จปั๊บนักเรียนขึ้นต่อเลยครับว่า อะไรนะ อ่า กรอย ทำ การบ้าน วิทยาศาสตร์ นักเรียนดูให้เข้าใจก่อนนะลูกนะ
รู้มักคำนี้คำว่าอะไร
ใช้เวลาแนวคิดลูก เราต้องใช้ห้าส่วนอะไรมาลูก ห้าส่วน สี่ใช่ไหมครับ เราจะเปลี่ยนสี่ให้เป็นสิบสองต้องคูณเท่าไหร่ครับคราวนี้
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสอง
คูณสามครับ คูณสามล่างแล้วต้องคูณสาม
บน
บนนะฮะ ตอนนี้ห้าคูณสามได้
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้า
ได้สิบห้าแล้วสี่คูณสามได้ สิบ สองชม คราวนี้ครับ เขียนต่อครับกรอย ทำ การบ้าน สองวิชา ใช่ไหมครับกรอยทำการบ้านสองวิชานักเรียนก็ต้องเอาตัวนี้ใช่ไหมครับ เอาตัวนี้กับตัวนี้มาทำอะไรกัน เอามาทำอะไรกันครับ มา มาทำไมครับตามประโยชน์มาบวกกันเก่งมากครับก็กลายเป็นแปดส่วนสิบสองบวกเท่าไหร่ครับสิบห้าส่วนสิบสอง เท่ากับอะไรครับสิบแปดบวกห้าได้เอ๊ะขอโทษครับสิบห้าบวกแปดได้เท่าไหร่ครับ ได้ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับแล้วส่วนนะครับส่วนตัว ส่วนตัวเดิมอย่าเอาส่วนมาบวกกันนะลูกนะ นักเรียนครับ ยี่สิบสองเศษยี่สิบสองส่วนสิบสองเป็นเศษเกินใช่ไหมฮะนักเรียนต้องทำให้มันเป็นจำนวนอะไรครับจำนวนคละก็เอาสิบสองไปหารยี่สิบสามได้กี่ครั้งลูก หารได้หนึ่งครั้งครับและหนึ่งครั้งก็คือได้สิบสองใช่ไหมครับเอาสิบสองไปทำอะไรกับยี่สิบสามครับลบแล้วเหลือเท่าไหร่ลูกเหลืออะไรครับ เหลือสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดส่วนอะไรจ๊ะ ส่วนสิบ
สอง
อ่ะนั้นเรารู้ยังครับว่ากรอยใช้เวลาทำการบ้านสองชั่วโมงใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ใช้เวลา
หนึ่ง
หนึ่ง
เศษ
เอ็ดสามสิบสอง
ใช่ตอบครับลูก ตอบครับก็คือตอบย้อนเลยครับกรอย ทำ การบ้าน ทั้ง สองวิชาอ๋อขอโทษครับสองวิชา ใช้ เวลา หนึ่ง เศษสิบเอ็ด
คำนี้
ส่วน สิบสอง
ชั่วโมงใช่
ชั่วโมงครับจบข้อแรกอ่าเรียบร้อยครับข้อแรกจบแล้ว จริงเนี่ยกระบวนการคิดนักเรียนต้องทำอย่างนี้ให้ครูครับ อ่ะลอกให้เวลาลอก
ความข้อนี้เรียกอะไรนะคะ
ไหนจ๊ะ
สอง
เลขสองจ้ะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเลือกมาอีกหนึ่งข้อครับในการทำ
คุณนี่เลขเลยนะ
อะไรนะ
สอง
เลขสามจ้ะอันนั้นเลขสาม
คุณนี่ใช่ไหมตรงที่ผมชี้
เลขสาม เปลี่ยนให้แล้ว ชัดเจนนะ อันนั้นเรียนเดี๋ยวเลือกมาอีกหนึ่งข้อครับ
คุณนี่ตัวอะไร
ของ สามและสี่
คอรนอของสามและสี่
ใช่ครับ
คอรนอ
เนี่ยอ่ะ
นี่คำว่าคือใช่ไหม
คือครับคือ เสร็จไหมครับ
ยัง
<laughs> เร็วกว่านี้ครับลูก เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
คุณสองคูณสอง
คูณสามครับ โอเค ไปข้อถัดไปครับ เดี๋ยวครู ไปสอนอีกข้อนึงก่อนเนาะ นักเรียนเลือกข้อให้ผมได้ยังครับ เลือกข้ออีกข้อนึงให้ผมได้ยัง
ข้อสามค่ะ
นักเรียนมันมีสิบข้อ นักเรียนดูดีๆนะ
ในดี
มีสิบข้อเลยนะ
สิบข้อนะมันมีข้อยากแบบนี้นะ เพื่อน เราต้องเลือกข้อที่ ที่เราทำไม่ได้ มีไหม ดังเกินมาก เอาแบบนี้
ข้อสองผมให้น้องไข่ครับ ข้อสามผมให้เตชินครับ
ยังลงมา
ข้อสาม ข้อสามผมให้น้อง น้อง
น้อง
ออสการ์
นั่งนั่งทำข้างล่าง
ข้อสี่ครับ ข้อที่ห้าผมให้น้องมาร์ค อุ้ยขอโทษ ข้อที่หกผมให้แฟรงค์ เป็นต้นฉบับนะฮะ เดี๋ยวต้องทำให้ผมคนละข้อนะ ข้อที่เจ็ดผมให้น้องมุก
เย่ เหมือนกันเลย
และข้อที่แปดครับ เหลือแปดเก้าสิบแล้ว ข้อที่แปดผมให้น้อง
เตะเพื่อน
ข้อที่แปดนะครับ ผมให้น้องน้องน้องนาย อ่ะเหลือข้อเก้ากับข้อสิบให้เลือกครับ
เตะชิ้นได้คนที่สองติ๊กด้วย อย่าลืม
เลือกข้อไหนก็ได้ โอเค ข้อเก้าครับ
เป็นข้อสอง ไม่ทำไมไม่เอาข้อ
เอาข้อไหนเอาเร็ว
สิบครับ
ข้อสิบ โอเคข้อสิบนะครับ ข้อสิบกับข้อเก้าใช้วิธีการคิดกระบวนการเดียวกันนะครับ โอ้โอ อ่านักเรียนดูก่อนครับเขาบอกว่า ป้าดาเนี่ย ตัดผ้าตัดผ้านะครับหกเศษสามส่วนสี่เมตร ใช่ไหมครับ เป็นชิ้นชิ้นละเท่าเท่ากันได้เก้าชิ้น ป้าดา ไอ้ผ้าแต่ละชิ้น ยาวกี่เมตรครับ ป้าดานะครับตัดผ้าหก สามเศษสามส่วนสี่เมตรเป็นชิ้นชิ้นละ เท่าเท่ากัน นักเรียนครับคีย์คีย์ของโจทย์ตัวแรกคืออะไรครับ
บวก
นักเรียน
ผ้าดาตัดผ้าครับ
ออสออสออสก้าออสก้าใจเย็นๆลูกเราต้องหา key สองตัวแรกให้ก่อนแล้วค่อยไปหา key โจทย์ว่าโจทย์ต้องการสั่งให้เราทำอะไร ถ้าไม่นั้นหนูจะไม่เห็นตัวเลขก่อน แล้วอาจจะอาจจะไม่ได้นะลูกมันอาจจะพลาดนิดนึง รู้ว่าหนู อ่ะ ป้าดาคราวนี้อันแรกครับโจทย์ให้อะไรเรามาก่อนลูก คีย์ที่โจทย์ให้เรามาให้อะไรมาครับ
ป้าดาตัดผ้าหกเศษสามส่วนสี่เมตรครับ
แปลว่ามีผ้าหกเศษสามส่วนสี่เมตรถูกต้องไหมลูกอันนี้คือตัวแรกแล้วเนาะ แล้วอันที่สองครับ ข้อมูลที่สองที่โจทย์ให้มาคือใครครับ
เป็นชิ้นชิ้นละเท่าเท่ากันได้เก้าชิ้นครับ
อ่า เก้าชิ้นลูกชิ้นละเท่าเท่ากันเก้าชิ้น ชิ้นละเท่าเท่ากันเก้าชิ้นครับอันนี้คือข้อมูลที่สอง นักเรียนครับ โจทย์ให้คีย์วิธีการทำตรงไหนครับ โจทย์ให้คีย์เรามาแล้วครับว่าข้อนี้จะทำการบวกลบคูณหรือหารครับ
บวกครับ
ทำไมถึงเป็นบวกลูก คีย์ตัวไหนสั่งการบวกครับ คีย์ตัวไหนสั่งการลบครับ สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะฮะสองท่านนะครับ ทำไมถึงเป็นการหารครับอะไรคือการหารคีย์ตัวไหนที่เมนบอกมันคือการหารการคูณการลบหรือการบวกลูก ครูอยากให้นักเรียนวงไว้อย่างนี้ตลอดเวลาลูกวันนักเรียนกลับมาดูนักเรียนจะรู้ว่ามันคือกระบวนการใดนักเรียนครับ นักเรียนมีขนมหนึ่งถาดแบ่งให้เพื่อนเท่าเท่ากัน แบ่งให้เพื่อนเท่าเท่ากันนักเรียน
ลบ
นักเรียนแบ่งกี่คนครับลูก นักเรียนลบลบทีละเท่าไหร่ครับลบทีละเท่าเท่ากันนะครับนักเรียนจะลบยังไงครับลองนึกภาพตามครูก่อน นักเรียนจะลบมายังไงให้เท่าเท่ากันครับลูก อ่ะครูมีขนมยี่สิบเอ็ดชิ้นครูแบ่งให้เพื่อนเท่าครูแบ่งให้นักเรียนห้องนี้เจ็ดคนเท่าเท่ากัน นักเรียนจะได้คนละกี่ชิ้นลูก นักเรียนได้คนละสามชิ้นนักเรียนเอาไปทำอะไรกันครับ เอาไปลบหรอ แต่ว่าครูเวลาครูเอาไปลบปุ๊บลบคนละลบสามชิ้นปุ๊บแปลว่ามันต้องไม่เหลือขนมที่ครูแล้วนะ ยี่สิบเอ็ดลบสามเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือสิบแปดทำไมยังเหลือที่ครูล่ะ เอาไปทำอะไรครับ เอาไปคูณเหรอคูณขนมต้องเพิ่มขึ้นนะลูก ทำไมเอาไปหารล่ะ แล้วทำไมเอาไปลบล่ะ แล้วทำไมเอาไปบวก นักเรียนนักเรียนจำคีย์ไม่ได้ไม่ได้แล้วนะลูก คำว่าแบ่งเท่าเท่ากันเนี่ยมันคือการหาร คำว่าแบ่งเท่าเท่ากันหรือตัดเท่าเท่ากันเนี้ยมันคือการหารนะลูก นักเรียนคีย์ที่แปลว่าการลบคือเหลือเท่าไหร่ น้อยกว่ากันเท่าไหร่อันนั้นคือคีย์ของการลบ เอาสองคนมารวมกันรวมกันได้ไหร่อันนั้นคือการบวก
อันนี้เราไป
สองเท่าของสามเท่าของ ถ้าวีคูณขึ้นอันนี้คือการคูณนักเรียนต้องจำคีย์พวกนี้ได้แล้วนะลูก
ครูอันนี้เราไป
ระบายสีได้เลยครับ อันนี้เขาบอกว่าแบ่งเท่าตัดเท่าเท่ากันให้ได้เก้าชิ้นเท่าเท่ากันสรุปคือการอะไรครับ คือการหารลูกคำว่าเท่าเท่ากันเนี่ยมันคือการหารนะลูกจำไว้นะ สวัสดีผู้ชมทั้งสามท่านนะ อันนี้ทำเพื่อให้เด็กได้ดูย้อนหลังนะครับ นักเรียนครับคราวนี้ประโยคสัญลักษณ์ครูจะเขียนมันได้อย่างไรครับนักเรียนบอกให้ครูเขียนให้ให้หน่อยได้ไหมครับ บอกให้ครูเขียนหน่อยลูกเร็ว บอกให้ผมเขียนให้หน่อย
หก
หก
สามส่วนสี่ หาร
หารเท่าไหร่ครับ
เก้า
หารเก้าเท่ากับอะไรครับ
เท่ากับสี่
นักเรียนครับ มันเป็นรูปแบบอะไรครับจำนวนคละใช่ไหมครับ การที่จะทำการคูณหารเศษส่วนได้ อย่างไม่ให้เราพลาดเลยเราจะต้องเปลี่ยนรูปเขาให้อยู่ในรูปแบบไหนก่อนครับ เศษเกินและรูปแบบเศษส่วนใช่ไหมครับ ตัวแรกครับมันเป็นจำนวนคละเปลี่ยนเป็นเศษเกินให้ครูฟังหน่อยครับครูต้องเอาอะไรไปทำอะไรกับใครครับ สี่คูณหกได้เท่าไหร่ครับ ได้ยี่สิบสี่แล้วไปบวกกับ ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับบวกกับสามได้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดส่วนอะไรลูก ยี่สิบเจ็ดส่วนอะไรครับ
ที่เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่ครับ
ครูครับอนุญาตไปเข้าน้ำครับ
เชิญครับหนุ่มน้อย แล้วเก้าครูต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับให้อยู่ในรูปแบบเศษส่วนให้ได้
เก้า
ใช่ครับจำนวนเต็มทุกจำนวนมีส่วนเป็นหนึ่งเสมอครับ โอเคถูกต้องครับ อ่ะต่อไป นักเรียนเริ่มเขียนได้แล้วครับ เขียนเลยฮะ ป้าดา ถูกไหมฮะ
ก็นาน
ป้าดา ตัดผ้า ตัดผ้าเท่าไหร่ลูก ตัดผ้าอะไรครับ ตัดผ้าเท่าไหร่ครับเด็กเรียน
เก้าชิ้น
อืมไม่ใช่ ตัดผ้าเท่าไหร่ลูก ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่อะไรครับ สี่เมตรเนาะ เป็นชิ้นละเท่าเท่ากันใช่ไหมครับ เป็นชิ้น ชิ้นละ เท่าเท่ากันกี่ชิ้นครับลูก ได้กี่ชิ้นครับได้กี่ชิ้นครับลูก ได้กี่ชิ้นนะครับ ได้กี่ชิ้นนะครับ
เก้าชิ้น
นักเรียนอ่านโจทย์สิลูกนักเรียนดูโจทย์นักเรียนอย่าเดาเอาลูกได้เก้าชิ้นครับ เขาบอกว่า ได้ ผ้า ชิ้นละ เท่ากับ ใช่ไหมครับกี่เมตร เท่ากับเอ้ย อันนี้กี่เมตร เริ่มตั้งเลยครับครูต้องตั้งอะไรครับยี่สิบเจ็ดส่วนอะไรครับลูก ยี่สิบเจ็ดส่วนอะไรครับ ยี่สิบเจ็ดส่วนอะไรจ๊ะ ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่นะครับยี่สิบเจ็ดส่วนสี่แล้วทำไงต่อครับหาอะไรครับ เก้าส่วนหนึ่งถูกต้องไหมครับ เริ่มเข้าสู่กระบวนแสดงวิธีทำเลยครับ ครูต้องทำไงครับบอกให้ครูเขียนหน่อยลูก บอกให้ครูเขียนหน่อยเร็ว บอกให้ครูเขียนหน่อยได้ไหมครับ เราเพิ่งเรียนการหารไปนะลูก บอกให้ครูเขียนหน่อยเร็ว เร็วเขียนอะไรเลยครับ
ยี่สิบเจ็ด
เออยี่สิบเจ็ด
คูณ
ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่คูณเปลี่ยนหารเป็นคูณ
คูณ
คูณอะไรครับ
หนึ่งส่วนเก้า
อ่าถูกต้องครับคูณหนึ่งส่วนเก้าครับน้องไข่ ตัดทอนได้ไหม ใช้ได้ตัดทอนกันจ๊ะ ได้ใช้เก้าใช่อ้าวช่องเลยครับเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ด
แปลว่า ข้างบนเหลืออะไรครับนักเรียน ข้างบนเหลืออะไรครับ เหลือสามครับแล้วข้างล่างล่ะลูก ข้างล่างเหลืออะไรครับ ข้างล่างเหลือ เหลือสี่ครับ แปลว่า หน่วยเป็น หน่วยเป็น เมตรนะครับ ตอบครับ ป้าดา ตัดผ้า ได้ ชิ้นละ สามเศษสามส่วน สี่ เมตรครับข้อนี้จบแล้ว เห็นไหมครับ ยากไหมครับ ไม่ยากแต่นักเรียนต้องค่อยๆเคลียร์ข้อมูลเองนะลูกนะ
อันนี้เขาบอกเลย
เป็นชิ้นชิ้นละเท่ากันนะนักเรียนมีคำถามอะไรสงสัยครูเพิ่มเติมไหมครับก่อนที่จะปล่อยให้ทำข้อตัวเองลูก ไม่มีนั้นก็ ลาครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ